สวัสดีค่ะ วันนี้คินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญเจ้าสัว2นะคะ เป็นตลับทองมือ1งานสั่งทำนะคะ จากของร้านคินนะคะ ร้านคินเนี่ยก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งของคินฐิติ ที่จะรับสั่งทำตลับทองมือ1งานทอง90เต็มเท่านั้นนะคะ ก็อย่างเช่นใบนี้นะคะ เราก็เลยพอดีว่ามีลูกค้าสั่งทำมานะคะ เราก็เลยทำเป็นสแปร์เผื่อไว้ตั้งเอาไว้เหมือนเอาเป็นของพร้อมส่งไว้นะคะ ใบนี้นะคะก็เป็นงานทอง90เต็มนี่นะคะ ไปเช็คมาได้ 91.17% เลยนะคะ คือตอนนี้ที่เราสร้างแบรนด์ คือเป็นแบรนด์คิน แล้วก็เป็นของร้านคินใช่ไหมคะ เราก็จะพยายามสร้างแบรนด์โดยการที่แบบเราจะสร้างมาตรฐานนะคะ สร้างมาตรฐานของเราว่ามันจะเป็นงานทอง90เต็มอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็การแกะลายต่างๆอะไรอย่างนี้ เราก็จะทำให้มันละเอียดละเมียดละไมที่สุดนะคะ เพื่อที่จะส่งมอบเหมือนเอาง่ายๆเลย คอนเซปต์ของหนูที่หนูทำเนี่ย คือหนูอยากทำเพื่อที่จะเหมือนแบบ ทำส่งให้มอบให้ลูกค้าเหมือนที่เราทำใช้เอง คือเวลาเราทำใช้เองเราก็อยากได้คุณภาพดีๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแต่คุณภาพดีๆ คุณภาพเน้นๆให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีความจริงใจเวลาขายซื้อขายอะไรกันอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยความจริงใจเนี่ยสำคัญมากนะคะ ส่วนตัวที่คิดนะคะ นี่เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบมารีวิวกันดีกว่า นี่นะคะก็นี่เป็นตลับเหรียญเจ้าสัว2นะคะ มือ1เลยนะคะ เป็นงานสั่งทำนี่ค่ะของร้านคิน แล้วงานการแกะลายต่างๆ ก็จะยกซุ้มบนล่างนะคะ ใบนี้จะยกซุ้มบนล่างแล้วก็โชว์ห่วง โชว์หูเหรียญนะคะ ก็จะเต็มๆเลยนะคะสำหรับใบนี้ แล้วการแกะลายแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ แบบตะโกน แล้วก็มีความ แบบแกะลายสวยอะสวยอย่างชัดเจน ไม่อยากอวยเยอะนะคะ แล้วนี่ก็นี่การแกะลายขอบข้างนะคะ เรามาดูกันดีกว่า เพราะว่าเรารีวิวตลับมือ2ไปเยอะแล้วนะคะ เราก็เลยมารีวิวตลับมือ1ของร้านเราเองบ้างเลยดีกว่านะคะ เรายกซุ้มด้านล่างนี่นะคะ สวยงามมากนะคะ ยิ่งพอมันเป็นทอง90เต็มแบบนี้นะคะ มันก็ยิ่งทำให้เหมือนสีทองเนี่ยก็จะสุกมากเลยนะคะ ช่างบอกว่าตอนล้างออกมาแบบล้างแบบเสร็จแล้วอะไรเงี้ย สีทองมันสุกมากนะคะ แล้วก็แกะลายเนี่ย เวลาแกะลายงานพวกนี้นะคะ งานทอง90เต็ม เนื่องจากงานทอง90เต็มเนี่ยจะมีความนิ่ม เพราะฉะนั้นการแกะลายก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นลายชัดๆนะคะ การแกะลายต่างๆสวยงาม มันน่าจะโอเคได้อยู่ นี่ค่ะ เราให้เห็นทุกดีเทล นี่ยกซุ้มหัวสิงนะคะ แล้วด้านข้างนะคะ ก็ อย่างที่รีวิวไปเวลาดูเหมือนดูตลับทอง ชึบชึบชึบ นี่นะคะ ด้านข้างก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ปิดสนิทดีนะคะ แล้วลายกระหนกก็แบบนี้เลยละเอียดละเอียด แล้วก็ต่อกันไม่สะดุดนะคะ นี่ความสวยงาม ความสวยงาม คือเห็นแล้วแบบใจสั่น ชอบมาก ชอบมากเลยนะคะนี่ แกะลายต่างๆ นี่พลิ้วมาก ให้ดูซ้ำเลย อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกัน แล้วก็เป็นลายกระหนกเดียวกันนะคะ ก็เป็นลายสตอรี่เดียวกันทั้งใบนะคะ สวยงาม ยิ่งเป็นมือหนึ่งแบบมันดูใหม่มาก ด้านหลังนะคะ ก็แกะแบบนี้นะคะ นี่ ชึบชึบชึบ detail ดีใจ นี่ซูมให้เห็น detail ชัดๆเลย เรามันสายชอบซูม detail นะคะ เราก็จะซูมให้เห็น detail ชัดๆเลย นี่ค่ะ ก็รับสั่งทำตลับมือทองมือหนึ่งเรื่อยๆนะคะ แบบงาน 90 เต็ม หรืองาน 90 ยิงได้ 80 งาน 80 หรืองานกรอบทอง เราก็รับสั่งทำหมดเลยนะคะ เรียกว่าครบจบเรื่องทองที่ของที่คินติติเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามี2แบรนด์แล้ว นี่ค่ะ สวยงามมาก ก้นนะคะ เดี๋ยวมาดูก้นกัน นี่ ก็เพราะเป็นตลับทองมือหนึ่งนะคะ ก็สวยงามแบบนี้เลย สวยจริงๆ ชึบ แล้วเราก็ลองเปิดดูด้านในนะคะ คือน้ำหนักของใบนี้น่ะหนักมากนะคะ มันก็จะหน่วงหน่วงมือหน่อยแบบ มันเรียกเหมือนแบบทองแบบหน่วงเลยอะค่ะ มันหน่วงมาก แล้วใบนี้นี่ที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะมีตอกตาร้านคินของคินเองนะคะ เพราะว่านี่เพื่อเป็น signature นะคะ ว่าเพราะถ้านั้นไหนมีตอกตาร้านคินเนี่ย แสดงว่ามันเป็นงานทอง 90 เต็มแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นชัดๆเลยว่ามีตอกตาร้านคิน คือเราพยายามสร้างมาตรฐานจริงๆนะคะ เป็นการสร้างแบรนด์ สร้างมาตรฐาน สร้างความเชื่อใจแบบความน่าเชื่อถือของแบรนด์อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ปิดไหนลองปิด สนิทดีนะคะ แล้วก็ห่วงพร้อม ก็เราก็อัดคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะว่าจะได้เหมือนกับว่ามารีวิวแบบตลับทองมือหนึ่งด้วย เผื่อว่ามีท่านไหนสนใจอยากสั่งตลับทองเป็นตลับทองงานทองมือตลับทองมือหนึ่งงานทอง 90 เต็มนะคะ ของร้านคินอย่างนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้เพิ่มเติมทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ เพราะหนูกะว่าเดี๋ยวเหมือนจะเปิดเป็น pre-order make to order เป็นรอบๆนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาพวกงานทอง 90 เนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างใช้เวลานะคะ แล้วก็เลยจะเปิดเป็นรอบๆเลยดีกว่า จะได้เหมือนกับว่าเหมือน จะได้เหมือนชัดเจนไปเลยนะคะ เปิดเป็นรอบๆ แล้วก็ทำงานออกมา นี่ made to order ตามคำแบบเรียกว่าอะไรว่าสามารถบอกได้เลยนะคะ เวลาสั่งตลับทองมือหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถบอกได้เลยว่าเนี่ยเราอยากได้แบบนี้นะ แบบนี้นะ อยากได้แบบเปิดหน้าเปิดหลังยกซุ้มบนล่าง หรือว่าจะไม่ยกซุ้มเป็นทรงหัวเต่าก็ได้นะคะ เพราะว่าการสั่งทำมือหนึ่งก็เหมือนทำตามใจความชอบเรานั่นเองนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเป็นแบบคอลเลกชันด้วยนะคะ ของแบรนด์คิน ขอฝากติดตามด้วยนะคะ จะชื่อเฟซจะชื่อว่า Kin Amulet Casings and Jewelry นะคะ นี่ จะเป็นแอบกระซิบว่ามันเป็นลายที่ว่าเรียกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนนะคะ นี่สำหรับคนที่แบบชอบลายอะไรใหม่ๆ ก็จะมีมาเร็วๆนี้ แต่นี่อันนี้จะเป็นลายกนกไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น้ำหนักลืมแจ้งน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของใบนี้ เดี๋ยวแจ้งก่อน อันนี้สวยจริง สวยมาก เห็นแล้วยังชอบเลย เพราะว่าทองสุกมาก น้ำหนักของใบนี้นะคะ 20.71 กรัมเลยนะคะ ก็แบบเปิดหน้าหลังแล้ว 20.71 กรัม เรียกว่างานดีงานหนักนะคะ เพราะว่าแล้วทองเนี่ย 90 เต็มแบบนี้ เรียกว่าหายากมากนะคะ ชึบชึบชึบเราอยากแบบสร้างมาตรฐานใหม่ ชึบชึบชึบแล้วเหมือนมีลูกค้าท่านหนึ่งเขาสั่งเป็นแบบ 3 ใบใช่ไหมคะ เป็นงาน 90 เต็มก็จะมีเหรียญเจ้าสัว หลวงพ่อกวย แล้วก็เป็นพระศิวลีหลวงปู่โต ถ้าท่านไหนติดตามในเพจ Facebook ก็จะเห็นภาพที่คินลงรีวิวอยู่นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณพี่ท่านนั้นมากนะคะ ที่ว่ามาแบบไว้ใจร้านเรานะคะ เหมือนหนูพยายามทำเต็มที่ทุกงานเลยค่ะ นี่ สวยงามเวอร์ก็ถ้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้ตามหาตลับทองกรอบทอง หรือพระมือสองหรือพระทองคำนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้เช่นกันค่ะ หรือว่าอยากจะเหมือนกับว่าปล่อยแบ่งปันตลับทองกรอบทองมือสองพระทองคำก็ส่งรูปภาพคร่าวๆหรือราคาในใจ พร้อมราคาในใจนะคะ มาได้ทาง Line SIPK 666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 089-986-6685 ค่ะ หรืออยากจะชมตลับทองกรอบทองมือหนึ่งมือสองนะคะ ของทางร้านนะคะ และร้านก็จะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงวานนะคะ ก็ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะแล้วตั้งแต่เวลา 11 โมงนะคะ ก็ถ้าจะเข้ามาก็โทรมาล่วงหน้าก่อนก็ได้นะคะ เพื่อสอบถามว่าเอ้ยวันนี้คินอยู่ร้านไหมอะไรอย่างนี้จะได้ไม่เหมือนเสียเวลาท่านนะคะ นี่วันนี้คินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ